คือฝันว่าได้ต้องได้เนาะ
ฝันมาได้ต้องได้แน่นอน
ต้องมีโชคแน่นอนเลยผมว่าเนี่ย
ใช่
จ้ะ
ใช่
ครับผมขอให้เข้าอีกเด้อแม่
อ่ะแม่ คอยเขาเด้อแม่เด้อ3ตัวตรงๆแม่อ่ะให้แม่เขียนให้เลยจ้ะอธิษฐานยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานเหนือเพจขุมทรัพย์พญานาควันนี้ตามแม่ผมหอมโค้งสุดท้ายนะครับ
จ้ะ เขียนเลขอะไร
แม่ผมหอมนะครับบ้านเลขที่แม่นะครับ67หมู่5 67หมู่5นะครับทุกคนโค้งสุดท้ายแม่บอกว่าเดี๋ยวจะวงกลมให้เม็ดเดียวตัวเดียวว่าจะเป็นตัวไหนทุกคนนะครับ แม่ผมหอมนะครับเดี๋ยวเรามาตามความฝันแม่ผมหอมไปพร้อม ๆ กันเลยครับทีมงานเรามารอแล้วนะครับแม่ผมหอมนะครับ ตามไปฟังความฝันพร้อม ๆ กันเลยครับ
เขียนเลขเก่านั่นแหละที่แม่ให้ เดี๋ยวมันจะมา
อยู่กับแม่ผมหอม
แต่เลขงวดนี้มันจะมาเบิ้ล
อืม
ของแม่เนี่ยแต่ให้จับคู่เอาเด้องวดนี้มันจะมาเบิ้ล
จ้ะอ่ะเดี๋ยวสันกัน
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ยังไงสวัสดีครับแม่ครับ
FC ทุกคนแอดมิน
สวัสดีครับ
โค้ง
นะคะ
ครับ
สุดท้าย
จ้า
โค้งสุดท้ายแม่ผมหอม
มีโอกาสได้มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
จ้า
ของ แม่ผมหอม
วันนี้ แม่ขอเล่าความฝันนะให้ฟังนะวันนี้
ครับ ครับ
แม่ฝันว่าขึ้นไปในโขดหินน่ะ
อืม
ครับ
ขึ้นไปมันที่สวยมากเลยเหมือนอยู่ใน
ครับผม
อะไรนะบน อะไรเขาเรียกอะไรนะที่เทวดาเขาอยู่อ่ะ มันอยู่
บนสวรรค์นี่
ในสวรรค์น่ะแม่ขึ้นไปแม่เห็นน้ำสวยมากเลย
อืม
ครับ
เขียว
จ้ะ
น้ำแล้วมันอยู่ในหินน่ะมันไม่ใช่สระนะ
โอ้
มันอยู่ตามเองหินน่ะแ
โอ้
อืม
ต่เขียวสวยมากเลยน้ำน่ะแม่เห็นที่นี่
ครับผม
ก็เลยแม่ก็เลย เดินเดินไป เห็นพญานาคน่ะ
เออ
โผล่มาจากหินน่ะ
อืม
จ้ะ
ครับผม
มันเป็นรูปปั้นหรือเป็นอะไรไม่รู้แม่ก็ว่าอุ้ยมันสวยมากแม่แกะเอานะไอ องค์นี้เพราะแม่ว่าแม่จะเอาไปไว้บูชาว่างี้
อืม ครับ
ก็เลยแม่เอาไอ้เนี่ยแสะออกแล้วมันหลุด
จ้ะ
อืม
แม่ก็ถือมา ทีนี้ก็ มีฟากหินน่ะที่ข้างๆน่ะหน่อไม้มันขึ้นเต็มหน่อไม้มีแต่สีแดงทั้งนั้นเลย
โอ้
มันไม่ใช่หน่อไม้ธรรมดานี่
อืมครับ
จ้ะ
อืม
ขึ้นน่ะมันสีแดงมันสีแดงหมดเลยแม่ก็
โมนายสีแดง
ครับ
เห็นเจ้าของเขาเนาะเขาหัก เขาขุดออกนะเขาก็ขุดออกเอาเรียงแถวเป็นกลมอย่างงี้
อืม
แม่ว่ามันเหลืออยู่3หน่อแม่ว่าแม่จะเอาหน่อหนึ่งแม่เอามาแกงเปรอะว่างี้
แกงเปรอะ
<laughs> แม่ก็หักมาหน่อหนึ่ง
เออ
ครับ
ก็ได้องค์พญานาคนี่องค์หนึ่งอาจจะสีดำหรือสีอะไรนี่แหละ เพราะแม่ แกะเอาในหินเลยอ่ะ
อืมใหญ่ไหมแม่
ฝันดีมากมันไม่ใหญ่แม่กำใบนี้กำมือนี้ด้วย แม่เอามาที่นี่เขามีหนวดเขามี
งอนบอก
หงอนด้วย
อืม
แม่ก็เอามาในฝันน่ะ
จ้ะ
อืม
เนี่ยแม่ฝัน
อืม
แต่ไม่รู้ ที่เลขให้แม่ให้ไปแล้วแม่ไม่ ไม่เอาเลขอื่นแม่จะเอาเลขนี้เลย
อืมจ้ะ
โอ้ฝันดี
แต่จะเพิ่มให้เป็นเลขคู่กันแล้วกัน
อืม
งวดนี้
ครับผม
อืม
ถือว่าฝันดีนะแม่เนาะฝัน
อืม ฝันดี
ฝันดีมากเลย
แม่ไปเห็นมันมีน้ำด้วยมีน้ำเขียวแล้วก็มัน มีแบบควันออกนะเออ
จ้ะ
อืม
ควันออกอ่ะ มันในโขดหินนะมันจะไปมีน้ำได้ยังไงน้ำสีเขียวสวยมากเลย
จ้ะ
โอ้ครับ
อืม
สีสวยอุ้ยใสน้ำเขานะ
ครับ
ใสมอง
ครับ
แต่แปลกที่มีหน่อไม้มาด้วยนะ
เห็น เออแม่
ในโขดหิน
มันขึ้นเต็มหน่อไม้นะแต่มันเป็นสีแดงอ่ะ
ไม้สีแดง
อืม
ไม่เสีย
มันขึ้นมามันเป็นไอ้อันนี้ไอ้เนาะไอ้อะไรนี่ที่เปลือกมันอ่ะเออมันเป็นสีแดงสีแดงหมดเลย มันไม่ใช่เหมือนหน่อไม้อย่างนี้นะ
จ้ะ
อืม
แม่ก็หักเอามาหน่อหนึ่งแม่ไม่เอาเยอะ
อืม
เห็นเยอะแยะเลยแต่แม่ไม่เอาเยอะ
เขาหนอน
อืม
คือว่าไปเห็นแล้ว เอาแค่มาส่งชิ้นเองเอาพญานาคองค์พญานาคมาองค์หนึ่งแล้วก็ เอาหน่อไม้มาหน่อหนึ่ง
อืม
แม่เอาแค่ส่งหน่อย
อืม
นี่แม่จะให้สองสองเพิ่มไป
อ่ะ
สองสอง
อืม
อืม
ครับอืม
เพราะเลขนี้มัน ถือว่ามันมาคู่
จ้ะ
อืม
ครับอืม
มันจะมาคู่
ครับ
คู่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรก็ไม่รู้
แต่ไม่เอาซองซองก่อน
อืม
พญานาคเขาตีเป็นยังไง
แม่นาคตีเป็นอะไร
เป็นเก้าเหรอ
เป็นเก้า
เก้า
9ก็ได้เป็น6 ก็ได้
เก้า
เหรอ
จ้ะหน่อไม้หน่อหนึ่ง จ้ะ
แต่เป็นสีแดงด้วย
เออหน่อไม้สีแดงสวยมากหน่อไม้นี่
ใช่ไหม
อืม
อ่ะแม่เขียนให้ก็ได้แม่
ใหญ่ไหมคะแม่หน่อไม้ใหญ่ไหม
อืม
ก็เท่าแขนแม่นี่แหละแม่กำมาแม่ไม่เอาอันใหญ่นะอันใหญ่ก็มีอันใหญ่ขนาดนี้เขาก็ขุดไว้เขาว่าเขาทำลายเนาะเขาไม่เอาไว้มันขึ้นเยอะก็ว่ารกเจ้าของเขานะชื่อสวรรค์
จ้ะ อือฮึ
อืม
เจ้าของเขาชื่อสวรรค์
ชื่อสวรรค์
โอ้อยู่บน
ชื่อสวรรค์อีก
นายสวรรค์
สวรรค์ บน
อ๋อ
เออ
สวรรค์อีกโอ้
เจ้าของเขานะ
จ้ะ
เขาก็ขุดหน่อไม้เขาขุด
เป็นหน่อไม้บนสวรรค์ อยู่ในสวรรค์
เขาขุดหน่อไม้เขาเรียงแถวเขาเอาให้ตายนะที่นี่เราไปเห็นเลยเหลือสามหน่อเขาไม่ขุดเนาะ
อืม สามหน่อ
โอ้เรือสามหนออ๋อ
สามหน่อเท่าแขนนี่แหละ
อ่า
2
931หรือเปล่าเพราะว่าแม่เอามา
อืม
931 932
หนึ่ง
เออแม่เอามาหน่อไม้มาหนึ่งก็ได้
อืม เออ
องค์พญานาคมาหนึ่ง
เออเก้า
องค์พญานาค
แม่แกะเอาในหินนะองค์พญานาคนั่นแหละ
องค์พญานาค
พญาหนึ่งองค์
แม่ก็ไม่รู้
แม่ตีว่ายังไงกัน
แก้ เลขอะไรแม่ไม่แก้หรอกแม่ให้เลขคู่
อ่ะ
อืม
แม่ชอบเลขแม่ก็
แม่ชอบเลขคู่เนาะ
2 คู่ก็22
อืม
คู่
ไม่ชอบเลขคู่
มันจะกำเอามาหนึ่ง กำเป็นห้าหรือเปล่ามือน่ะแม่กำไว้นี่องค์พญานาคนะแม่กำไว้
แม่กำไว้อ๋อ
เออกำมาเนี่ยมือซ้ายเลยแหละแม่
ถ้าพูดไปก็กรรมกับเก้าอะเนาะ
เออแม่กำไว้มาอย่างนี้แหละก็เลยแม่ว่าจำได้ความฝันเนี่ย
ไม่ห้า
ฝันชัดเจนมากเลย
แล้วในความฝันแม่เอาองค์พญานาคมาทำอะไรมาที่บ้าน
ก็มาเอามาบูชาว่า
ขึ้นห้องพระเลยบอก บูชาเลย
จะมาเอาบูชาว่า
เอามาไว้ที่บ้านใช่ไหมคะ
จ้ะ แล้วมันเป็นเลขที่บ้านหรือเปล่า
เบอร์ใช่น่ะบ้านเลขที่
บ้านเลขที่บ้านแม่เท่าไหร่ครับเนี่ย
67
67
67
บ้านเลขที่บ้าน67เนาะ
ทับห้า
หมู่ที่5
หมู่ที่ห้า อันนี้ก็ไม่แน่เนาะเพราะว่า
เออ
แม่ได้เอาพญานาคมาไว้บ้าน
เขา เออแต่อายุแม่ครบ60พอดีนะ
ไม่แน่ ครบ60พอดี
เออจะมีศูนย์มาอีก
อืม
ศูนย์มันจะมาอีก
ศูนย์จะมาอีกวันนี้
ศูนย์จะมาอีก
แต่ไม่รู้ว่าบนหรือล่างครับ FC นะ
เออ
ครับ
ครับก็แม่บอกว่าศูนย์จะมาอีกนะครับ
ศูนย์มันจะมาอีก
แต่ของฝันดีมาก
ใช่
อ่ะแม่ชอบตัวไหนแม่เขียนเลยจ้ะแม่
ถือว่าได้ถือฝันว่าได้ต้องได้เนาะ
ฝันมาได้ต้องได้แน่นอน
อืม
ต้องมีโชคแน่นอนเลยผมว่าเนี่ย
ใช่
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 ครับผมขอให้เข้าอีกเด้อแม่
อ่ะแม่ คอยเขาเด้อแม่เด้อ3ตัวตรงๆแม่อ่ะให้แม่เขียนให้เลยจ้ะอธิษฐาน
จ้ะ
ตัว
จิต
เขียนเลขอะไร
ไหนนะที่แม่ให้ตัวนั้นอ่ะ
แล้ววันนั้นแม่ให้ตัวไหนนะที่ใช้ผมเขียนลงพื้นอ่ะใคร
ว่า
ใช่
จำได้บ้าง
ก็ 79 792กับ20
79020
เขียนเลข7ใหม่หน่อยเด้อชัด
เขียนใหญ่ๆนั่น
อืม
เจ็ดเขียนไม่ออก
หันไม่ถูกทางเดี๋ยว
ต้องมีเขียนนิดนึง
จากตามแนวนั้นเนี่ย
เดี๋ยวแม่เพิ่มเลขให้ได้ไหม
จ้ะ
จ้ะได้แม่
ได้ได้
เลขที่แม่ฝันวันนี้เพิ่มเลขมา
แม่ให้ 22 ก็แล้วกัน
สองสอง
ฝันว่าได้มา
ครับ โค้งสุดท้ายแม่ นะครับ
คือ22นี่เพิ่มนะครับนะวันนี้เพิ่มแค่ 22ใช่ไหมครับแม่
ใช่เพิ่ม มันจะมาเลขคู่
เพิ่มให้แล้วนะครับ
ครับ ถ้าแม่วงกลมแม่จะวงกลมตัวไหนแม่วงกลมให้หน่อยจ้ะ
แม่วงกลมให้เลยนะ
เน็ตมันไม่ค่อยดี
โอ้ไปแบบนี้เลยต้น อืม
อืม
แค่นี้
โอ้
รวมอย่างนั้นบอกแม่
มีวงกลมแบบนี้ด้วยไหมอ๋อ
อ้าว
922
แม่วงกลมแบบนี้นะท่านผู้ชม
เก้า แม่วงกลมให้แล้วนะคะ
มีวงกลมแบบนี้นะครับวงกลมแปลกๆ
แปลกๆเลย
922
เป็นเลขแปดนะครับถ้าดูไปแล้วนะว่าไหม
อืม
สีแดงไปเลย
ทับเป็นเลข8
ใช่สีแดงเป็นเลขแปด
บนเป็นเลข8เลย
วิ่ง8หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่วงกลมเลข8ใหญ่มาก
เดี๋ยวค่อยถามความหมายของที่แม่ซิกเซนแบบนั้นเนาะ
อันนี้เป็นความฝันของแม่นะคะที่แม่ฝันเนาะ ดอกมวน
แม่ครับเป็นยังไงถึงได้วงกลมเหมือนคล้ายๆเลข8ครับสงสัยมากเลยครับแม่ตอนนี้
สงสัยว่าแม่จะเขียนให้แบบว่ามัน เป็ดอันจะมาเข้ามาด้วย
อืม
922
เออ
แปด
892
แปดอาจจะเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
เออเข้ามาด้วย
8จะคำ
ในสามตัวที่โค้งไว้ใช่ไหมครับ
ใช่
ที่เราครอบคลุมไว้สีแดง
เออ
แปดอาจจะมาในหนึ่งในสามตัวนั้น
เออ นั่นแหละ
อ๋อ
ถ้าแม่เขียนไว้เออมันจะ ไม่แน่หรอก
อืม
แม่สัมผัสจิตองค์ลงมาเขียนให้พ่อแม่เมื่อกี้นี้ หรือว่า
เขียน นึกออกจากในใจ
อ๋อ
อืม
ว่าค่อยเขียนวันนี้
คือใจจะ
วันนั้น แม่ฝันว่าขึ้นบันได อยู่วัดมาเห็น
เล็กลงก็ได้
อันนี้
ยังไงครับเนี่ยฝันว่าขึ้นบันไดที่วัดบอก
ฝันเห็น วันนั้นที่วันพุธนะ
ครับผม
แม่ฝันว่าแม่ไปในวัดเห็นโบสถ์มันลอย
อืม
โบสถ์มันลอยอยู่ข้างบนแต่มันสีขาว
อืม
อืม
ก็เลยบอกให้ น้องสาวว่าซื้อเลขลาวอ่ะ
อืม
อืม
มาบอกเขา30แต่มันออก31
อืม
31กับ39
ครับผม
งวดที่446ก็เขียนให้มันไม่ซื้อน้องสาวนะ
อืม
เขียนในงวดไอ้49นะเขาบอกนั่นนะเขาถูกเขาให้มา1,000น้องสาว
จ้ะ
โอ้
อืม
อืม
ถูกหวยลาว
ว้า
ที่แม่ฝันว่าโบสถ์มันลอยอยู่ข้างบนมัน
จ้ะ
อืม
เป็น9พอฝันว่าขึ้นบันไดเนาะบันไดมันมีจะ9ขั้นกับ3ขั้นเท่านั้นแหละ
ครับผม อืม
มันมา39ตรงไปเลย
โอ้
ตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
แล้วก็ไอ้ งวดที่แม่ใจมาเขาก็ให้46งวดวันจันทร์มันก็ออก46
จ้ะ
เต็มเต็มเลยนะแม่
เต็มเลยนะแม่เนาะ
เต็มเต็มเลย
เต็มเลยนะ
ที่กุมารลงนะแม่เนาะวันนั้นเนาะ
แม่ใจนะเขาเขียน
46ใช่
แกให้46เขาว่าเลขแม่นางยังอยู่
ใช่
จ้ะ
แกก็วงกลมให้อะเลขลาวออกมาตรงๆเลย
ค่ะ จ้ะ
อืม
แต่มันวันนั้นแม่ฝันว่าไอ้49นะเขามีคนมากอดแม่เขาว่า อายุเจ้าเท่าไหร่แม่ว่าอายุ ครบ60พอดี
อืม
เขาว่าเขาอายุ4ก็เลยบอกเขา ก็เลยถูก
อืม จ้ะ
49ก็ให้แม่นมากเลยตรงเป๊ะไม่ต้องแก้เลย
ครับผม
ค่ะ
แม่ฝันนะ
สาธุ
ถูกไอ้2 งวดเมื่อคืนไม่แน่ใจเลยไม่ได้ให้หรอก
อืม
รัก27แม่นะ
รัก 27
ถ้าให้
โอ้
อืม
เมื่อคืนน่ะเลขเราน่ะ
ชอบ 27
เข้า
27มันมา33เหรอ เลข
อืม
มันมา
เมื่อ
33
333733
นั่นแหละ
733
มันมาแม่ชอบ72มากเลย
อืม
โอ้
เมื่อคืนนะแม่ก็เลยไม่กล้าให้
อืม
พอมันไม่มั่นใจก็เลยไม่ให้มันเดี๋ยวมันหมดตังค์
จ้ะ
อืม
ก็เลยไม่ให้ เพราะเดี๋ยวนี้ ฝันแล้วมันจะให้ทั้งหวยลาวทั้งหวยใหญ่
จ้ะ
อ๋อ
มา
สงสัยเริ่มเปิดเลยแม่เนาะ
เริ่มเปิดแล้วเขาเปิด
แสดง เปิดแล้ว
แม่ก็นั่งสมาธิวันนั้นเนาะแม่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เริ่ม
จ้ะ
แม่นั่งสมาธิสักพักหนึ่งแม่เห็นไอ้ดินน่ะ มันผุดลงมาน่ะ
อืม
เหมือนน้ำพุเลยอ่ะ
จ้ะมันผุดขึ้น
มันเห็นแวบๆเลยว่า
อืม
อืม
นั่งแป๊บเดียวเลยอุ้ยดินมันผุมาเหมือนเราหุงข้าวอะไรอย่างนั้น
อืม
อ๋อ มันผุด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 
มันผุดขึ้นมาเหมือนน้ำพุเลย
ผุดขึ้นใช่
เออ
เห็นเขาลอยโอ้
จ้ะ
เห็นไม่เยอะแล้วเขาเพราะว่าสมาธินะเขาไม่เห็นเยอะเพราะเดี๋ยวไปยึดติดอะไรสักอย่างหนึ่ง
จ้ะ
เห็นแบบเดียว
เห็นเว็บเดียว
แป๊บเดียว
ไม่เห็นดินเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลยมันผุขึ้น
อืม
ในที่แม่นั่งตรงนั้น
จ้ะ
ครับ
พอแม่ก่อนแม่จะนอนแม่ก็ไปนั่งไอ้หุงข้าวอยู่ตรงนั้น
จ้ะ
แล้วก็นั่งสมาธิสัก2 นาที3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ครับ คือคุณแม่เคยไปนั่งสมาธิอยู่กับศพมาแล้วกับคนตายมาแล้วนะ
อืม
เนี่ย
ครับแม่
บอก
เขา
ครับ
เคยไปนั่ง
ไปนั่งอยู่คนเดียว
ไปนั่ง ม 2กับม6
สมาธินะ
อือฮึ
คนตายไป
เด็กเสียชีวิตบ่เหนื่อย
ครับ
ไม่ใช่เป็นมนี่เป็นผีที่เขาเอาไปไว้ไง
อื
ม 2คือว่าเป็นผู้หญิงแต่
ม
อ่า
แห้งแล้วม6เนี่ยสงสัยยังเปื่อยอยู่เขาไม่เอาออกมาให้นั่ง
อืม
อืม
เขาให้นั่งอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละ
แค่อุ้มใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อุ้มแล้วเขามีโต๊ะอย่างนี้
ตั้งไว้ข้างหน้า
มีโต๊ะให้นั่งอย่างเงี้ยแต่แม่นี่แกแห้งแล้วแม่สมพรน่ะ
อ๋อ
อืม
แม่สมพรแววดีนามสกุลเขา
โอ้จำได้คนตายอ๋อ
โอ้ จำนามสกุลได้ชื่อได้หมด
แกก็เฮ้ย แม่ไม่เห็นมีอะไรแม่เห็นว่ามีดวงไฟเหมือนอะไรที่ดาวเล็กๆเขาปลุด
อือฮะ เหมือนหิ่งห้อยเหรอคะ
เขา เหมือนดาวเล็กๆเขาปลุดปุ๊บเขามาพันหลังแม่
ไฟน้อยๆอ๋อ
เห็นแค่นั้นแหละแต่ไม่
อืม
จ้ะ
เห็นผีอะไรหลอกอะไรเลยไม่เห็นมีอะไร
อืม
ไปนั่งมาส่งต่อไป3 วันไปนั่งได้สองศพ
โอ้
อือฮึ
คนไปนั่งด้วยเขาก็นั่งแค่ศพเดียว
จ้ะ
กลางทั้งคืนบ่แม่ทั้งคืนเลยบ่
คือ2 ชั่วโมงเอง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
ตอนกลางวันนี่เขาจะให้เดินจงกรมชั่วโมงหนึ่ง
กลัวไหมแม่
แล้วก็นั่งสมาธิชั่วโมงหนึ่งกลางคืนก็ให้ไปนั่ง2 ชั่วโมงเลย นั่งกลับ4
อืม
ทุ่มไปหา 5 ทุ่มหรืออะไรนี่แหละ นั่ง2 ชั่วโมงทุกวัน
ครับ
ก็เลย กลับมา
ตอนนี้สมาธิแม่นิ่งแล้ว เลขแม่นแล้วครับต่อไปทุกคนครับ
อืม
อ่ะก่อนจบแม่โชว์อีกครั้งหนึ่งเนาะ ทุกคนนะครับก่อนจบสุดท้ายแล้วครับตอนนี้โค้งสุดท้ายวงกลมให้เน้นๆนะครับวงกลมเป็นเลข8
นี่ครับ
นี่ครับ
โค้งสุดท้ายแม่ผมหอมนะคะ
โค้งสุดท้ายของ แม่ผมหอม
ครับแม่มีอะไรฝาก FC แม่ครับ
972
จ้ะ
มีอะไรฝาก FC ไหมแม่ฝาก FC
แคปหน้าจอเลย
จ้า แม่ไม่มีอะไรฝาก FC นะคะแม่ก็ฝากไว้ ดู
เป็นแนวทางเนาะ
ที่เป็นแนวทางคลิปของแม่
อืม
ขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ดูแม่นะคะ
ครับผม
ครับผม สา
ขอให้เขามีโชคมีลาภ เขาคิดสิ่งใดก็ต้องได้สมใจปรารถนา
อืม
ครับ
ได้พบสวรรค์
สุด
ครับ
สมบัตินิพพานสมบัติ
แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชม
ครับโอเคครับ
แม่ผมหอมให้แล้วครับ
แม่เก็บผมเลยนะครับแม่
จ้ะ
ให้ FC นะครับก่อนจบก็แม่จะเก็บผมนะครับตอนนี้ ส่งสุดท้ายก็เก็บผมนะครับ ดูว่าแม่เก็บผมแบบ เขาจะเป็นระเบียบมากนะทุกคนเหมือนหมวกเลยครับ
โอ้เก็บให้แล้วสวยเลย
เก็บแล้วสวยนะครับแม่เนี่ย
นี่เป็นปกติแล้วคน
เป็นปกติ
นี่
ใส่หมวก
ไม่ใช่
เป็น
ที่ไปเกี่ยวข้าวนะครับ
เหมือนอะไรนะ
พร้อม
แม่
จะไปทำงานนะ
เหมือนคน
ก่อนไปทำงาน
พร้อมที่จะไปทำงานแล้วครับแม่
อะไรนะคนที่อยู่บนดอยอ่ะ
ชาวเนื้อ
สาธุ
ชาว
ขอบคุณแม่ครับ
ชาวดอย
เขาชาว
ขอบคุณครับผมครับผม
ดอยครับ
ลำลากันไปคุณครับสวัสดีครับผม
จะลากันไปนะ
ทุกคนนะคะ
คร
ขอัให้ร่ำรวยร่ำรวย
บ
ทุกๆคนเลย
สา
สาธุสาธุ
สาธุ
สาธุ
ฝากกดไลค์กดแชร์แม่ผมหอมด้วยนะครับ ถ้ายังรักแม่ผมหอมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะครับแอดตามให้ทุกงวดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ได้